ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่ามันจะเป็นยังไง เมื่อหนังให้ความสำคัญต่อการเขียนเรื่องราวให้ดี เขียนให้เรื่องราวครับและตัวละครมีการเดิมพันถึงชีวิตที่ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวครับคือความตาย และเขียนให้ตัวละครต่างๆครับในหนัง ให้มีความซับซ้อนและกินใจผู้ชม และที่สำคัญที่สุดครับมีฉาก Action ที่สมจริง และสนุกสำหรับคนดู มากกว่าการพยายามผลักดันข้อคิดทางสังคม ที่ไม่สนใจในการเขียนและทำหนังให้มันพึงพอใจสำหรับคนดู มันก็จะออกมาเป็น Mission Impossible เจ็ด ครับ หนังที่เต็มไปด้วยคุณภาพและทุกสิ่งทุกอย่างครับที่หนังแบบ Action Blockbuster ควรที่จะมี ไม่ว่าจะเป็นฉาก Action ต่างๆครับที่หนังทำออกมาได้อย่างลุ้นระทึกและสมจริงมากๆซึ่งมันมีหลายสาเหตุครับที่ทำไมฉาก Action ของหนังเรื่องนี้ครับถึงโคตรดีเลย เหตุผลแรกครับคือการตัดต่อที่มีความเร็วและจังหวะที่ต้องยอมรับครับว่าสามารถยกระดับฉาก Action ของหนังให้มันเข้มข้นมากๆ ที่คนทำหนังครับสามารถเอามารวมกับ cinematography ครับหรือว่าการถ่ายภาพที่เน้นใช้ Dutch angle และการใช้ close up ของตัวละครครับเพื่อดึงให้คนดูครับเข้าสู่ฉาก Action อย่างเต็มตัวครับ อีกเหตุผลหนึ่งครับคือนักแสดงใช่ครับต้องยกนิ้วให้ทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Hayley Atwell ครับ Esai Morales ครับ Rebecca Ferguson Pom Klementieff และ Tom Cruise ครับที่ผมต้องคารวะครับเล่นเองทำทุกอย่างเองหมดครับ ซึ่งการแสดงครับที่กล้าเล่นกล้าทำแบบนี้ครับของทอมครูซและคนอื่นเนี่ยมันช่วยยกระดับฉาก Action ครับให้มันมีน้ำหนักและความสมจริงครับมากกว่าการที่หนังเนี่ยใช้ ซี จี และ Special Effect เหมือนหนังหลายๆเรื่องครับในสมัยนี้ และอีกสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญมากๆครับของหนังเรื่องนี้ครับที่ผมชอบมากๆครับคือ stakes หรือการเดิมพันในฉากต่างๆครับใช่ครับถ้าตัวละครตัวหนึ่งครับพลาดแม้แต่นิดเดียวครับนั่นก็คือความตาย หนังเรื่องนี้ครับสร้าง stakes ได้ดีมากๆครับพอหนัง Action แบบนี้ครับมีการใส่ stakes เข้าไปในเนื้อเรื่องเข้าไปในตัวละคร มันจะช่วยเพิ่มความลุ้นระทึกให้กับคนดูเวลาดูฉาก Action ครับซึ่งมันจะไม่ใช่ตัวผมครับถ้าผมไม่พูดเกี่ยวกับการเขียนเรื่องราว และการเขียนตัวละครในหนังเรื่องนี้ครับผมไม่ได้จะพูดนะครับว่าหนังทุกเรื่องที่เป็นหนัง Action เนี่ยต้องมีการเขียนที่โคตรซับซ้อนและเต็มไปด้วยชั้นเชิงในการเล่าเรื่องนะแบบ Parasite แบบหนังชิงรางวัลออสการ์แต่อย่างน้อยครับตัวละครต้องมีความชัดเจนในความเชื่อของเขา ในความคิดของเขา ต้องมีความต้องการครับที่ชัดเจน และการกระทำเพื่อพาตัวเองครับให้ไปถึงสิ่งที่เขาเนี่ยอยากที่จะได้ ที่มาพร้อมกับอุปสรรคต่างๆครับที่เข้ามาท้าทายตัวละครของเรา ให้เขาเนี่ยต้องเจอกับความพ่ายแพ้ เจอกับความสูญเสียครับที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้น อย่างที่หนังเรื่องนี้ครับทำกับตัวละครของ Ethan Hunt ครับซึ่งเนื้อหาหลังจากนี้ครับของคลิปผมก็จะเป็นการสปอยหนังนะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำไม Ethan Hunt ครับถึงเป็นตัวละครที่เขียนขึ้นมาได้ดีมากครับในหนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้ครับเปิดเรื่องโดยการนำเสนอปัญหาใหม่ในรูปแบบของ เอ ไอ ครับที่ชื่อว่า Entity ที่สามารถทำได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการทำให้คนหนึ่งครับลบหายไป การเปลี่ยน information การเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างครับบนโลก ซึ่งทุกประเทศทั่วโลกครับก็อยากที่ได้ เอ ไอ ตัวนี้ไปครับ เพราะมันจะช่วยให้ประเทศของเขาเนี่ยเป็นมหาอำนาจที่จะสามารถเป็นเจ้าของโลกนี้ได้ครับ ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ ครับก็มาขอร้องให้อีธานครับไปหากุญแจที่จะช่วยปลดล็อกอะไรบางอย่างครับที่อยู่ในที่ไหนสักแห่งครับเพื่อให้สหรัฐครับสามารถควบคุม เอ ไอ ตัวนี้ได้ แต่อีธานฮันครับคิดต่างจาก ไอ เอ็ม เอฟ ครับและคนอื่นๆ เพราะอีธานครับมี belief หรือความคิดและความเชื่อที่ว่าพลังแบบนี้ครับไม่ควรที่จะมีใครครอบครองมัน พลังแบบนี้ครับมันควรที่จะถูกทำลายทิ้งไป ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างทั้งสองความคิดเกิดขึ้นครับ ที่เราเรียกกันว่า philosophical conflict ครับ ที่ฝ่ายหนึ่งครับคิดอีกแบบหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งครับคิดอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับมันก็จะสร้าง conflict หรือว่าปัญหาในหนังเรื่องนั้นนะครับ พอตัวละครของอีธานฮันครับมีความคิดที่ชัดเจนแบบนี้ครับ มันก็เลยง่ายครับที่คนเขียนบทเนี่ยจะสร้าง want หรือความต้องการภายนอกของตัวละครของอีธานฮันขึ้นมาครับ want ของอีธานฮันในหนังเรื่องนี้ครับคือการที่เขาเนี่ยอยากที่จะไปทำลายไอ้เครื่อง เอ ไอ อันนี้ที่ชื่อว่า Entity ซึ่งมันก็เลยทำให้คนเขียนบทเนี่ยสามารถสร้าง action หรือการกระทำของตัวละครของอีธานฮันครับเพื่อให้เขาเนี่ยไปถึงจุดหมายของเขา ซึ่ง character action หรือการกระทำของตัวละครเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะขับเคลื่อนเราให้ไปข้างหน้าครับ อย่างเช่นครับการกระทำของอีธานในหนังเรื่องนี้ครับคือการที่อีธานฮันเนี่ยต้องไปสู้กับคนต่างๆครับหนีการจับกุมและต้องหากุญแจจากคนต่างๆครับและพยายามหาที่ซ่อนของ เอ ไอ ตัวนี้ครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ทำภารกิจเขาให้สำเร็จครับ ซึ่งผ่านความเชื่อของตัวละครของอีธานฮันครับผ่านการกระทำเพื่อได้สิ่งที่เขาเนี่ยอยากที่จะได้มา มันก็ทำให้คนดูครับสามารถมี empathy หรือความเข้าอกเข้าใจในตัวละครของอีธานฮันไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยคิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยทำไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการครับและผ่านการกระทำของตัวละคร ผ่านความต้องการของตัวละคร เราก็สามารถเห็นนิสัยและความเท่ของตัวละครตัวนี้ครับที่ตัวละครครับไม่ต้องพูดออกมาครับว่าเอ้ยกูเท่กูเป็นแบบนี้ แต่หนังครับและตัวละครของอีธานฮันเนี่ยแสดงมันออกมาผ่านการทำภารกิจ และการพยายามช่วยเหลือคนที่อีธานรักที่สุด ซึ่งก็คือเพื่อนๆของเขา ที่ทำให้คนดูเนี่ยหลงรักตัวละครตัวนี้ครับและอยากที่ลุ้นไปกับตัวละครตัวนี้ครับว่าเขาเนี่ยจะทำภารกิจของเขาเนี่ยสำเร็จไหม โดยที่หนังครับและคนเขียนบทเนี่ยไม่ลืมที่ใส่อุปสรรคที่ใหญ่โต และสมกับเป็นคู่ปรับของอีธานฮันขึ้นมาครับในตัวละครของเกเบรียลที่เข้ามาท้าทายอีธานฮันครับในการทำภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเพื่อนสนิทของอีธานครับที่ทำให้คนดูได้เห็นครับว่าถ้าคุณพลาดแม้แต่นิดเดียวครับคุณก็ตายครับในหนังเรื่องนี้ และที่สำคัญที่สุดครับ คือการที่เกเบรียลครับเป็นคนฆ่าเพื่อนสนิทของอีธานครับ มันก็ทำให้เกิด internal conflict ครับหรือว่าการขัดแย้งภายในตัวละครของอีธานครับที่คนเขียนบทครับเขียนมาได้ดีมากครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอีธานเนี่ยอยากที่จะแก้แค้นเกเบรียลมากครับ แต่ปัญหาคือไอ้เกเบรียลเนี่ยเป็นคนเดียวครับที่รู้ว่าที่ซ่อนของ เอ ไอ ตัวเนี้ยอยู่ที่ไหนครับ ซึ่งสุดท้ายครับอีธานก็ไม่สามารถที่จะฆ่าเกเบรียลได้ครับ เพราะอีธานครับต้องไปล้วงความลับจากเกเบรียลครับ มันก็เลยทำให้เกิด internal conflict นี้ขึ้นมาในตัวละครของอีธานฮันครับ พอเรารวมทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ เราก็จะได้หนัง Action blockbuster ครับที่มี balance รู้ความสมดุลในทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นความสนุกของหนัง ไม่ว่าจะเป็นการแสดง ไม่ว่าจะเป็นฉาก Action ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการกำกับ และความตั้งใจที่คนทำหนังเรื่องนี้ครับมีในการสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาครับ ที่เราทุกคนเนี่ยสามารถเห็นผ่านผลงานที่มันออกมา และนี่ครับคือสิ่งที่ผมเรียกว่า cinema หรือภาพยนตร์ครับที่เราทุกคนเนี่ยหลงรัก มันก็ตลกนะครับที่ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่งครับ มีโครงเรื่องและตัวละครต่างๆครับ ที่มันเหมือนกับ Indiana Jones and the Dial of Destiny มากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักครับ ที่เป็นชายแก่คนหนึ่งที่เขาเนี่ยต้องมาร่วมมือกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีความเหลี่ยมจัดมากๆ เพื่อช่วยกันพยายามตามหาแมกกาฟินสองชิ้น ที่จะสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษย์ถ้ามันตกอยู่ในมือของคนที่ไม่ดีครับ แต่ทำไมหนังเรื่องนึงครับถึงประสบความสำเร็จในรายได้ในคำวิจารณ์ แต่อีกหนังเรื่องนึงครับมันก็ fail ในทุกอย่างครับสำหรับผมนะ ผมมองไปที่ สอง อย่างครับ คือการ execution หรือการดำเนินการสร้างหนังเรื่องนี้ครับ ว่าเขาเนี่ยมีความชัดเจนในแนวทางที่เขาจะทำหนังนี้ไหม และที่สำคัญที่สุดครับสำหรับผมนะ คือโฟกัสครับ ที่เราเห็นได้ชัดเลยครับว่าหนังเรื่องนึงครับโฟกัสทำให้หนังเขาเนี่ยเป็นหนังที่สนุกตื่นเต้นกับการผจญภัยของตัวละครหลักที่ทุกคนเนี่ยหลงรักแต่อีกหนังนึงครับพยายามโฟกัสกับการพยายามเอาอกเอาใจคนในสังคม จนถึงขั้นเขียนให้ตัวละครหลักที่เราทุกคนเนี่ยรักเป็นคนที่อยากที่จะตายตลอดเวลา ผมไม่ต้องพูดนะครับว่าเราเนี่ยอยากที่จะไปดูหนังเรื่องไหนมากกว่ากัน พูดง่ายๆครับคือ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่งครับเป็นหนังที่ Indiana Jones and the Dial of Destiny ครับอยากที่จะเป็นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฉาก Action ครับที่มีน้ำหนักที่มันสนุกที่มันทำให้คนดูครับตื่นเต้นกับมัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเขียน เพราะว่ามันจริง เพราะว่ามันไม่ใช้ ซี จี ครับเพื่อทำฉากคนนั้นขึ้นมา มันใช้นักแสดงจริงๆครับเพื่อทำฉากนั้นออกมาให้คนดูได้ดู สุดท้ายครับ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่งครับเป็นหนัง Action Blockbuster ครับที่แสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญในการเขียนในเรื่องให้ดี เขียนตัวละครของเราครับให้ชัดเจนและน่าติดตาม เขียนให้เรื่องราวของเราครับมีการเดิมพันเพื่อเพิ่มความสนุกและความตื่นเต้นให้กับฉาก Action และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ make an entertaining film without any political messaging ทำหนังให้มันสนุก ไม่ใช่พยายามที่จะทำหนังเรื่องนึงครับเพื่อพยายามเอาอกเอาใจคนในสังคมเพื่อหาเงิน ผมก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนครับที่ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆ โดยเฉพาะทอมครูซและคริสโตเฟอร์แมคควารีที่ยังคงรักษามาตรฐานเดิมของหนังชุด Mission Impossible เอาไว้ได้ครับ และก็ยังพยายามยกระดับความสนุกในทุกๆเรื่องครับที่เขาทำออกมา เป็นการแสดงให้แฟนๆครับและคนดูได้เห็นถึงความตั้งใจ ความรักและความเคารพที่ผู้สร้างครับมีกับแฟนๆและคนดูหนังแบบเราทุกคนครับ